ชัด ยัง
Destroyed a tower. You have defeated an
เคลียร์เลนก่อน
legendary. An ally has been defeated. Legendary. Kill. Legendary.
โอ้โหโอ้โหลิงโจ๊ก ตอนนี้กูบอกเลยสนุกจัด โอ้โหโอ้โหเป็นตัวที่เกลียดหมดเลย โจ๊กโจ๊กกับลิงเป็นตัวที่อ่าสำหรับเจม
ปราบศัตรูให้สิ้น
เจมเล่นแล้วรู้สึกมัน ไม่ชอบอ่ะคือลิงอ่ะถ้ามันถ้าเราเห็นตัวมันอ่ะคือสู้ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไหว กลัวมันจะแบบวอล์กแล้วมุดแอบพุ่มอ่ะ น้อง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  เอามาเสียฟิก น้องน้อง กูหลบสวยละกู
If you don't give it your all.
โอ้เมื่อกี้มึงเอาเอ้ยถอยลองโดนลิงตบเรียบร้อยลิงตบตุย
First blood.
ไม่เห็นจริงๆเหรอวะเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช่มันเดินมันเดินมาแบบหยองหยองเลยอะ
ขอโทษด้วย
ตายนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้ลัมเบอร์มาต่อยเข้ากำแพงอะยังไงก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรคนเรามีการผิดพลาดกันได้เนาะ คือเป็นลัมเบอร์มึงไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์กลางก็ได้นะเว้ยถ้าจะเล่น sup อะ หาดักดีกว่าแล้วพอมีคนมาเคลียร์กลางค่อยออกไปเคลียร์ถ้ามันไม่มีอะไรอะ ไม่งั้นมึงไปเคลียร์กลางมันเห็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเห็นมึงเป็นกูกูก็ไม่กลัวเลยเฮ้ยเล่นล่างหน่อยเล่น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  รีแลกฟิกไปแล้วน้อง โอ้โหชิบหายแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วผลักมา หากู
You have defeated an enemy.
ขนลุกก็ดีเมื่อกี้ สะดุ้งเลยอะ สวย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  รวยป่ะลิงรวยป่ะเออถุงมือสี่อัน ลิงมันเอาแหน่ตาเนี่ย อันติไปยังลิงอันติไปยังอะ ชัด ยัง
You have defeated an enemy.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
เฮ้ย
I'm going to attack and don't give it your all.
หลบ แล้วกูหลบอ่ามึงมีกูก็มี ว้า ว
Enemy has been defeated.
เปิดมันไม่มีบินหนีอะดีท่าทีน้องชุย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่สี่นะฟาร์มไปเรื่อยๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้ลิง
Ultimate.
โอ้ลิงยังไม่ได้อันติเลยเหรอน้อง
Down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้ลิงมันไม่ได้อันติเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
เฮีย กูนึกว่ามันตบ carry เราไป ulti แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อย่าบอกนะว่าโอ้โห โอ
You have been defeated.
้ ยโอบอีก
เอาเลย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์กลางเคลียร์กลาง ที่สปิดให้อยู่เนาะ ลิงอยู่ไหนไม่รู้อะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้วพุ่มไม้ด้วย
ให้ระวังตรงกลางมัน ulti เข้านะไอ้ตรงมัน ulti เข้ากลาง กูสิไม่ใช่กลาง
เรียกคลิปเลนมาป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ขนลุกสู้เลยทีเดียวเชียวละเฮ้ยอย่าบนห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจก ทำเป็นเล่นไปนะ skill สองสุ่มสี่สุ่มแปดสุ่มเจ็ดอะ
You have defeated an enemy.
ไหวไหวลิงทุบไม่เข้าหรอกวอกแทงด้วยตอนเนี้ย ไหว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 
เดอะโจ๊กเกอร์
ว่าดันบนดิรออะไร ตีกลางตีกลางแต่ว่าน่าจะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
และกูวนน่ะเป็นไงอะเชิงอะดิโทษทีว่ากูมีเชิง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่อะดีแลกเหรอ <laughs> แม่งวนไปเหอะตัวใหม่เหรอ ดิฟไปดิ เป็นไงอะห้าวแน่มึงห้าวแน่ ไอ้ support มันตาย
Ultimate.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีเจ็บเอ้ยเปิดเปิดเปิดมังกรใหญ่โคโดโมะ ไปสกัดกูมาไหวสกัดไหว นี่ไง
Onslaught.
แล้วมึงจะรู้ว่ากูแรงขนาดไหนตัวใหม่นี่ตัวปัญญาอ่อนร่วง เฮ้ยเฮ้ยไหวไหวปิดหน่อยปิดหน่อย นี่ไงเสร็จยอ เฮ้ยมึงใครเนี่ยอ้าวมึงเด็กไหนขับรถหนีดิมึงแหวนดิ กูบอกให้มึงแหวนไงสัตว์นี่ตายปะ มึงเป็นใครวะ กูถามว่ามึงเป็นใครวะมึงไม่กลับอ่ะ อุ้ยน้องๆไหวไหว
ถูกโจม
ไหวไหวไหวกันดันดัน ยังไม่โดนกูเซ็ตยอดขาป้อมอย่างเงี้ย ดันดันดันเอ้ยโอ้โหสัตว์มังกรใหญ่ก็ยังเมามัน และ carry กูเอาหน้าเปิดพุ่ม แล้วกูเหลือแค่ทีมเราไม่โคตรนักเลงเลยว่ะชอบว่ะ กูบอกออยไวออยกูฟิกซะ กูบอก carry carry ไล่เอาหน้าเปิดพุ่มซะ เฮียบอกยังไงได้อย่างนั้นสุดยอดทีมเราสุดยอด ยกนิ้วโป้งให้เก่งมาก พวกเรา
An ally has been defeated.
เฮ้ยใจเย็นนะสิบห้า dark ใหญ่จะเกิดเด้อใจเย็นเด้อ
Legendary!
มันต้องมีศพ ทุกคนว่ามันกำหมัดไหม
An ally has been defeated. Legendary!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final
Double kill!
โจมตี Dark Slayer
Legendary!
หน้าสะบัด เปิดเลยเปิดได้เลยเปิดได้เลย dark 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 ใหญ่ dark ใหญ่ dark ใหญ่ dark ใหญ่ เฮ้ยหรือเซ็ตหย่อกลางโอ้ยก็มีโจ๊ก เล่นยิงไปยิงป้อมไป ป้อมไปยิงป้อมไป
Enemy ultimate! Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower. Triple kill!
ไรเจมันสับตึงจัดนะดีโทษที ไอเจมันสับตึงจัดนะดี แล้วมึงไม่เดินมาวะกูไม่เข้าใจจริงคีป ไรเจมันสับแบบตึงเลยไง เฮ้ยเฮียมันเห็นกูป่ะ อยากได้ดีแลกอะได้ไหม เราได้ป้อมเดียวเองเหรอวะเมื่อกี้เชี่ย เมื่อกี้เราตีป้อมไม่ได้เพราะมันเป็นโจ๊กไอ้โจ๊กเฮียเลยมันตีป้อมเราตีป้อมไม่ได้เพราะมันเป็นดีแลกโจ๊กอะไรของกูวะ เฮ้ย
Legendary!
โอ้โหติดเขินตาย เอาน้องน้องหมดแล้วมันไม่มีตัวรวมแล้วยิงยิงริปเปอร์ไปถึงเวลาของมึงเฉิดแล้วกูจับกล้องอยู่น้องยิงไป
Defeated.
เออมึงยิงเบาจังวะ โอ้ไม่มีเจาะเกาะน้อง แคลรี่
An enemy has been defeated.
ยิงป้อม ยิงป้อมเสร็จแล้วไปยิงบนยิงแตกไปบน
Your team has destroyed a tower.
ริปเปอร์ถ้าจะเล่นสายเนี้ยไม่ต้องขึ้นสลิกสติงอ๋อขายสลิกสติงนะซื้อไอ้ธนูใหม่อะ มอร์นิ่งดีกว่า ละลายเลือดแท้งเก่งมอร์นิ่งอะคู่กับไอ้ลาวิวอะเก่งจัด โอ้โดนเคิร์ดตาย โอ้หนูก็ไม่ตายไม่เห็นด้วยเคิร์ดแม่งบางจัด อุตส่าห์สับของโชว์อย่างโหดเฮียติดเคิร์ดตาย ไอ้เจมทำอะไรของมึงวะ รอบนี้ไม่มีตังค์สับละน่าจะสับได้แค่ชิ้นเดียว
โจมตี Dark Slayer
อุตส่าห์เอาลิงไปให้ก่อนเลยเมื่อกี้ลิง พุ่ง พุ่งไอ้เมื่อกี้เจมพุ่งโดนปะโดนเหรอโดนเปล่าวะ ใจเย็นใจเย็นเปิดเลยก็ได้ ลิงกับป่ามอยู่นู่น
Infinite Slayer has been defeated.
เฮ้ยกูเป็นอะไร skill ไม่ได้เนี่ยเน็ตเหรอ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไม่ใช่อะไรวะ
เทวีรำไร ย้ายกายา
ต้องหลอกให้ดีแลก ulti ก่อนอะ เออเซตเนี้ยยิงกระกระจุยเลย ต้องยิงต้องยิงต้องยิงต้องหลอกให้มัน ulti น้อง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ยิงป้อมยิงป้อมคีบเข้าแล้วยิงป้อม เออยิงไป รอรอ ulti มันหมดไม่ต้องรีบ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 นะรอ ulti หมดเด้อ กูกูขัดกูขัดลิงให้ลิงเล่นไม่ได้ลิงมัน
ป้อมศัตรูแตกแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Shut down.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วผลักออก
Defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ไลเจมันคือผู้เหลือรอดนะดิเออเออเออเฮ้ยกูโดนอะไรยิงอ่ะ
Kill.
ไอ้เชี่ยคลิปตีกูโคตรแรงเพิ่งเห็น
Triple kill.
โหกูเห็นสกอร์นี่กูเล่นคนเดียวเลยวะเนี่ย ยี่สิบสองสามสามอุ้ยสกอร์สวยจัด โหถ้าเป็นยี่สิบสองสองสองน่าสวยวันนี้ สามสิบแปดเปอร์